ตำจักหน่วยมักแตงค่ะสองหน่วยนะตามมดน่งกินบวบดอกสองสามหน่วยค่อยอันตัวใจเบิกบานนี่นะมื่อนี้อะไรแค่เบิกบานยังอ้าวดีใจดีใจยังดีใจยังอ้าวผัวมาคดีใจแล้วว็าัวมาโอ้โหคากเลยยังไม่ทันเอาการเอิ้นผัวแล้วได้ไปตัวบางโดชาวจันทียังไม่ได้เอาการเอิ้นผัวแล้วแปลว่าคือคือแล้ว ทางหางเสียงผู้ชาว่าจังไดบ่ช่องบ่อ๋อผู้่มชาวหมักแห้งนุ่งเลยหมักก็มักไม่ได้ชาวจริงทีเราไม่เคยตัวคนเน่าใจจริงชงคือเราว่าหู้ววเมื่กระึกตักจิน้อยข่อยเมื่อบ้านใดเมื่อบ้านใดเมื่อบ้านใดเมื่อบ้านเมื่อบ้านเนาะจักเมื่อบ้านใดแม่นแหละพอตัวถามแม่นคำเล่าเลยบ้านก็เป็นไรบ้านเออบ้านเจ้ามันเออเนี่ยนี่จังถึกอันนี้ต้องว่าเมื่อบ้านจังเมื่อบ้านแบบ Mình bảo bảo dọc cái xưa bỏ đi nè à làm mặc táng ta, bắt đầu cái nhịp chục rồi อัน,นมีเอา้มาเท่าเลยเด้อมังแตงอันเด้อมังแตงครับเอาเมียนข้าเมียนอ่ะลูกเคยเอาเมียนไม่เท่เเเาลเลยไปเมียนแนะ่ลูกเคยฮะเพอไม่ท่าติดใจโอ้ของเคยเอาได้ дней, ดีเลยบางเถื่ออยนี่มาตู้บางเถื่อเพิ่งคิดเห็นว่า้อยล่างเสื่อ,อลูกเคยของเทียบสื่อกับนีเนาะมันบ้องเป็นตัวจริงเย่งนี้มาตู้บางเถื่อไม่เท่าคิดเห็นบางเถื่อมีทำได้จะให้เขา เอากันเช้าว่าลูกเคยเอาเห็ดนังไรกับเราเขาใจดีอยู่อ่ะนะเขามาก็หักกันเล้เขามากก็หักกันนะรเดี๋ยวแบดเป็นหอมเป็นหัวเออมาแตงกันใหญ่ขัดไปเนาะชาวจันทีเออลูกใหญ่แตงขาวเจ้าเจ้าลูบไปลูบมาจะบรายามแตงกันเนาะไผ่ชาวเป็นหัวนั้นพิษนะ เอูพิมพ์ผิดนะตัวอีเลยกับตัวเอ็มในช่ววิทยาได้ใช่ไหมตัวเอ็มตัวเอ็มชองโตเลยตัวอีน้ำหลังเฉพาะมันจะบอกเข้าเขาแล้วเพิ่นพิษเลยฮะเพิ่นพิมพิษเลยค่ะมันก็เป็นภาษาบอภาาษไทยภาษาลาวภาษาพลังอังกฤษกับจันทีต้องตัวซีก่อนมันจะเปิดจันนี่คุณห่านเขาน้ำโบเป็นปันใดนะอันนี้มันเป็นเอ็มมี่มันบดซื่อชืหอยเด้ เขาเห็นให้เราบ่ถึกเขารับตถทึกซื้อแล้วจานมันต้องต้องเป็นตัวซีมันจะเป็นจันอันนีเอเลยตู้ใส่อันนั้นใส่จานมาเลยมันชุกแล้วันพอแล้วชุกบ่เออดูด้วยล่ะข้างถอยก่อนจานไม่มีแล้วถ้วยจานในเลยเวล้าขั้วไมเข้าไปเอา ตับเข้ามามือนี่คือสีแทบอีกเนาะมือนี่ฮะเป็นตาแทบเถอะมือนี่ยังติดใจสีมือมือหนเนาะตัมมักแตงมือหนยังติดใจอยู่เมนบอกตัมแตงบ้างมือหนาเนาะมือนี่ตัมแตงอีกมือนี่ก็ตัมแตงอีกเอาแต่ตัมแตงแสดงว่ายังติดใจตัมมักแตงมือนะตัวนี้ฮะพอตู้วันนี้ชุ่อลซินมากินเด้อวันนี้ลาบเด้อวันนี้มันจังแซ่บลาบซินหรือลาบซินเราซื้ออยู่แล้วลาบซินฮะ สิ่ยังสินหร like um ือสิ uh ้นย yeah. ังิหม eh ูบอกว่าสิ้นมันมีลายสิ้นไหนเออเออเฮ็ดสิ้นก็มีคนว่าลาบสิ่นาปลาตูมีไก่ตุ่นนังฟังตูมียางกุ้งชาวันทีจิตตามักแตงม่ใชทีลายสทีเจ้าจิตตามักแตงมันชุกตู้ยอนรล่งเถื่อลาบดิบก็มีลาบชุกก็มีไดลาบสิ่งพ่อยากกินลาบดิบนั่นโย เป็นตะย่านแท้เป็นหลับดิฮะฮคุณแม่ไหนว่าอมมอหอมมันเป็นความบวกับความบวกแจ๊สแน่น่ะตัวจริงมักบวคนมักบวตรงได้มักคือมาหักมักคือมักเราตั๊มเราได้จะบุยานหมดเจ้ากินบ่เจ้าก็กินเด็ดอยู่บ่ทำบ่กินเลือดเลยทำบ่เคยกินเด็ดจะน้อยกับมันวิทย์แล้วจะน้อยมับหอมแนี่นี่มันจะหอมเลยปั๊บ บิ้เนี้ยอย่งเลยหรอวะเอามาวางนี่คุณใหญ่เอามาเบิ้งดูแต่งขักแต่ปูโอ้เดีววางนี่เอาเนี้ยโอ้ทุกเบิ้งฉุกแหละพี่น้องกุ้งขัดขักขัดขัดขัดเห็นเลทุกคนกุ้ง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 ซาสตีปิ้งมูนีปูย่างกุ้งปิ้งกุ้งอย่างกุ้งเห็นเลยทุกคนเป็นตะกินอยู่บนทุกคน โอ้ผ oh, uh, ัวใหม่เมียใหม่ทุกคนเลยอ๋อตัวย่อครับครับเป็นผู้แช่ผู้สาวยังเป็นผู้สาวทุกคนเอ๊ยยกหยอกเพลินคนงามเลยยกหย่อจะนี่แหละขัดเนาะขัดของตัวเองเงินไรแขนย่อเบังเนี่ยใครรู้ใครยอก บ้าก็ไทยกุ um, Hell, ber, ้งก็ไทยฮูบเจ้าแล้วนี่ไทยบางกุ้งตัวมีอย่างกุ้งเป็นอยวาว่าเป็นตะกินอยวาวอะไรอย่างตับจากหน่วยมักแตงคองหน่วยนะตับมดนะกินบวบดดอกช่องสามหน่วยค่อยอันตัวใจเบิกบานนี่นะมื่อวา้อะไรจะเบิกบานยังอ้าวดีใจดีใจดีใจยังดีใจยังอ้าวผัวมาคดีใจแล้วว่าผัวขาดเลย ยัาม่ทันเอาการเอื้นโพลเราได้ไปตัวบางโดชาวจันทียัาม่ได้เอาการเอิ้นโพลว็แปลว่าคือคือแล้วฟังทางเสียงผู้ชาววายจังใดบ่ช่องบ่อ๋อผู้ชาวหมักแห้งเละหมักก็มากไม่ได้ชาวจันทีเราบม่ค่ยตัวคนนะชาวจันทีชงคือแล้วว่ามันกระจึกตักกี่น้อยคอยเมื่อบ้านใด mưa bàn đấy mưa bàn mưa chắc mưa bàn đầy men <laughs> lại mà tù là men ờ. không lâu rồi có bàn có ừ. trong hành ừ nè nè chẳng thức anh bảo bà mưa, mưa, mưa bàn, bàn chẳng <laughs> mưa bàn <bó. cười> mưa bàn bò giọt cái sư bò đọc chính giọt cho lên nó đây cho thế thì cái này khỏi ma đấy trong khỏi mưa nè คนมันหมัก้อยานเนาะข้าวอะไรหมักเต็มที่ได้คนไม่ไงชั้นความาเลยฮักเลยดเงินขลาดขลากมันบ่เป็นทำไงนะปุงผีเอาบลกเซ็กวันดี็วันบะบล็บแบลอวเ้าว้าแบวนั่นก่าเนทนี่เลยโอเควันว่าสิสักซี่เบียวาบ่ทวดีบตนันบล พยางพอใหญ่วอปะเปเลียวมาพี่ฟังนะฮวนจะระฮูแลนไกรนะจ้องอดเกิบจะน้อยกระชายเจนทีใส่ไปนั่นไปนี่กปดใส่เกิบคอยฮะเกิบคอยกระชายได้ฮะว่าข้าว่าขาดถิงบอกเจนทีว่าขะขาดแล้วอยู่ว่าเหยียบไปไว้เมื่อเอาอยู่เงินคอยนี่อยู่ส่วนว่าจะขอกมาตี คือยังติดกันขักแต่ว่าเออขาบอกคอยมาให้คาจุกันแล้วเนี่ยแบบนี้คอยเอามาให้แล้วเหนื่อยมันเริ่มร่ำคุยตุมีจิคาร์เดอร์มาเนี่ยตุมิจิคาร์เดอร์ชาอินเทนระวังตุมีหลักหอมแกมจะเด้อถ้าแปลงยี่ว่าแกมนะฮะทาและหอมอยู่หอมยู่ตุ้อยู่ไก่หอมยู่ว่าอยู่ไกลผู้ชาว อ๋ออยู่ออีเด้พรนี่งบพรผู้ชาวนี่บ่เนี่อืมทางพรสองสามซองผมอ่าน่จะพรทำบุริธาหรือวะตะกี้คือเจ้าบุริธาบ่ข็เห็นตะกี้แบบธรรมชาติบัดนี้เห็นตู้มีมาบัดนี้มาทาทั้งแป้งทั้งยังบัดนี้เราบอกผู้ชาอ้าวสาวข่อยคืองามแท้เราวะโอ้โหใส่ดีตู้พายกับบุร้ซื้อผักได้แล้ว เขาแตกนับแดงอนนวครีมเนวทาจ้มาหมวนเลยอามาหมนจ้ามาหมอนหมอนอะไรโอ้ไมมู่หมอนคันคนางนางนางเหียกันใกล้ๆนเฮีกินหมวน่โเราเราเราห็นมานางเหียยเราวนไปไหมเจ้หมวนนางไปแลนี่ย ยังไ่ได้เลยบอวชาวตุมีเนาะไจไปยีงได้อ่าชับับับเลยบอบาพีีนะยนาไก่เพราะพญายมันติดกองค่ะัเบาห่มเสียชีตาลีเอานะ้ไก่ตีดตาตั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 ดตับตาตัดตาตัดตอตันตาาดตาตังตาตัาตัดตาตัดตาักตาา่มเสื้อชิา้เนา ตามามจากลองเบิ่งซีมือเป็นเนาะมันมันมันเด็จโบคือตัวพายเนาะคนละอย่างเนาะเจ้าน่ะแข็งแรงกว่าตัวพายคันตอาเรื่องเสือมันก็จะเปว่าคนคนคนละเีเนาะ เทวิตีเนี่ยตัมเป็นอยู่บ้านเนาะตัมอะไรเออยังไงนะชุดนี้ด้วยนะเออเพิ่นเพิ่นเบ๋วเพิ่อนไฮพานคือเก่าผมบอกว่าอะไรพานยาวพานตัดนี่ก็ได้สันชันยาวๆบ่แม่นว่าใไฮพานคือบ่ม่งเพิ่นเบ๋วบอกเป็นจอนนะครับหนักใจหนักมันคือคือกันก็ผอยเลยมาเห็นผู้สาวลายบอนเขาไปช้ำเจ้าปะไม่ลายบอนก็กเขโบกฮือกับเจ้า เจ้าบางคนอ่ะยิ้งแยมเกมมใสคอยมาเห็นโอ้จิตใจคอก็หมักเลยแต่ว่าคนยิ่งเนี่กรหลายบอลบบกคือชาวจันทีชาวจันทีคนงามชื่อเราว่าเจ้างามนะชื่อจันทีงามเนาะชื่อ <S <S ลราก็มวนเนะ ชื่อกางามนำกัะคองบออ่ได้เป็นลูกเป็นเมียก็ให้เป็นเป็นปน,ปน,น้องก็กกได้ลือว,วะโอเคว่าถึกเลยแม่นลังเถือขอตันเงินขอมันโบอพอแบบว่าซ้ำเจ้าจากักัไนแต่ว่ามันคัดจะว่าออกไปกันจักรสน่อยจักรสลายคอยก็ยังอ่านค้อมเจ้าบบไดเจ้าหาลาน ้าวฮารหาดมีเงินชาวฮาราดนะหมอโบมี่อบมือเอากระคำพอแล้วโอนคำค่อยค่อยก็ไม่ได้ค่อยเขียนคำใส่ค่อยเอามาใส่ใส่กันดีไปหาไปหาบังเถื่อไปหาเงินเลยครับหมู่ม้าคอก่อนก็มันก็ะใช้ใจเลยครับบอนะค่อยบเอาไปนะค่อยถ่ายแต่เจ้าอย่างเดียวนี่ ว่าวคือคนบึงซบเจ้ามักกว่าว่าวคนว่าวคือว่าวจบว่งามเส้นอยของโบบึงแล้วว่าเจ้าโอ้ยแย่นเก่งใส่ ตัวคุบามาเนี่ยก็ไล่ข้างไล่หนแล้วอ,อย่าว่าอย่าว่าถึงว่าข่อยตัวข่อยซัดซื่อแล้วพ่อตูอ้อยาว่าเถึงเนี่ยนั่นนะอย่างนั่นนะอ้าวเนาะเนี่ยถึงคอยก็อยากถึงแน่ยแล้วเม่นเนาะของยันจับตัวเย,ยาเาถึงคอยก็เอาซาบโตประตูมียังยันชาวชนทีตัวอยู่ยังบ่มั่นใจงามเทเรนงนอง แกมเดงเด้งยล่ล้ำ่ลำขณะบลำเรื่องกัได้ตัวเป็นธรรมดาเด้ครัลำไปชื้ๆนี่แหละก็บัดขึ้นเขาแล้วแหละให้มล้ำฝืนมล้ำจะพังให้เจ้ามาบ่คอยคอยคอยทาลำงานแต่งเจ้าล้ำล้ำมันบถือตองปัจจัยคอยคนบริเวณ บอเจ้าลำเจ้าูกันอันนั้นดโดเขาเจ้าจ้างอยู่ลำโดมันจบโอยบบเคยล่ำโอยกับโบกล้าโบมีความสบายเออตัวโมเป็นตาแสบเธอเด้มือนี้นเนาะเป็นตาสะออนเธอคอยมือนี้เนาะัไมม่ดังถ่าเขาอย่างก็ได้เขาไปสุดยาจะบ่โบได้เดี่ยวตู่แทนบ่ได้ บัวได้แทนบัวได้แทนอยัางขันไปนั่งไก่ชาวเจดีจนนั้นพัดชาวเจดีสิปบอีกให้ได้หนแล้วซาดแล้วเนี่ยขันนั่งไก่กับชาวเจดีก็นอกใจจะแล้วหมดเจดีเจ้าก็สชินจะคือความละวาวรีโบปบรีโบจ้ะขันว่าเรามานังหั่นหั่นแม่นเรืเราอ่ะค่ะจะเห็นดูแยกอยู่ว่ะในใจก็คุยมากเจ้าแห้งหั่นจะขอานคำมันแห้งใครอยู่คำเป็นแห้งเขาอยจะเป็นบัวแห้งไปไลย ยันบอเต็มปากมับเป็นแห้งคือความเบาับเั็นแห้งความเบาควมเฮาโค้กก็ดีใจใจดีตน้องจะติยังติกูน่าปวดชาจันทีสับมั่แต่งบอตาน้องตาน้องเราเน่ยเคยจับมักแต่งแล้ววะคบไปนะฮันนคบนะมันแรงมันตอมมันฮะกงฮะ อันทงยางปิดไว้ตรงยางผักอันไทยจากอันมาดน้อีัก่องนเออันดีแมนละละันดีแล้วเอามาปอยสิวันหนึ่งวันสิมาน้ำเปียกน้ำระงนีเอ้าเทเทนอกรกเทนอกอนเทตู้ตู้เทนอกอนเียเอัดไว้พอมันอันี่วัอให้แม่มเล่งตานจับกระปะมในวันน มันตอมกระยาตอมอยู่ข้างนอกเนาะขันตัวเม่งไม่ปดใจตอมเลยมันก็คขันเน้เนาะคันไม่ใจตอมแล้วก็บมวยมวยกคือยำยอจอจันเข้าไปคัดแท้นี่ครูเนาะยำมะฮงกับบังคัดได้โตอยู่คนเนาะคันนานเนื้อเลยมันใจเสืออะไถอยไปจังหน่อยจุกยาจังหน่อยกระตัมกระจุก ข่อยว่าพญาตเนาะโอ้ยโบมบบหาตบอกกางเวนมันบมมียังดอกกลางเวนั่นกลางคืนย่งวิญญาณเสือญาณคอย <c ười> อบริยานมา <ๆ S 1> นะม่ะมญาติเจ้าบมมีแห้งคอยนะแห้งนยแห้งยัง <c ười> แห้งยังหรอแหงชงชาบอแห้งเลยยอมักแงกันยังไง้่าล่างแล้วบ้างแต่งหรอ ล่างแล้วคือยังเป็นเชีบันนันล่างแล้วเจ้าบ่ขุดฟักน้ำใส่เจ้าโรตีจะค่าให้คอยจำจำเนาะจะบอกคนค้นบุญแห้งมันคนที่อ่าหมักแตงคือกำย่งขึ้นอยู่พออีกโดนเจ้าประตูคันวบอบอกคันวบาไป็นซูลอันสังกะสีบเป็นย่งดังอยู่ เอาจนทีเจออันคลองแท้แล้วบาทเนี่ไปบ็นเวณาบ่อออกเลยบาทนี่ยเนาะเจอคลองแท้แล้วบาทเนี่ยว่าบ่ออกเลยเจอคาลมประตูแล้วบาทมันเปนอไเด้คู่นี้เนาะเจ้าสิปะอ่านบอกของปลอมเจ้าสิปะอ่านค่อมคอยตำตำคนบุ๋มคนธรรมดาเลยคนยัง คนไม่ได้คนธรรมดาคนไม่ได้ธรรมดาแล้วโอ้คนแบบไปน้ำอันแบบว่าเห็นผู้หญิงกรบบอกจากนี่แน่เปมนชายเขานี่ลุกป้าขึ้นโชว์เกินแล้วของเกินแล้วนี่ตุ้มมีไปตุ้มมีกินมมาเมือนในต่างกว่าเก่าเลยเมือนได้ตนี้ ถ้าขึ้เก่าอยู่มาโจะสำรวจจักต้นห่างวะนี่มามื่อนี่นะอืมันจะต้นห่างมันทิงนี่นั่นบอให้ว่าเทิงอีกบอให้ว่าว่าหลุดจักต้นห่างจนเพื่อนบอครับครับตัวนี้มันใจเกินลอยพี่น้องเอ้ยปกติตัวนี้ไม่ได้คุยปันนี่ปุณนี่ก็จี้เขาจี้ก็อ๋อ จนอย่างอันอันนั้นเลยกระชามมันแตกเน่อยหรใจของเราแล้วมันสิเต็มอร่อยคือเฮาบ่ฮหืงบ่คือจับตังนั่นเราอ๋อไม่เบื่อเลยคอยรอค่ะเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้จับว่าคข้าทีนดามาจะคอรอเคอยโทรหากระบตกทีช่หยค่อยว่านี่ไหร่ทั้งเรียกโทรอยู่ไดถามเพป็นว่าชาวจันทีเรากระโรมาอย่าบ่บ่ได้ว่าช่วยมอกทั้งหลายกระโถเสียก็ ก็ <c oughs> เลยว่ามันบอว่างโนาระทรัพย์ของเจ้านั่งบาว่างว่ะ่็ยังมีกิจธุระว่ะอจาจจะมัยังมีเวียกอยี่ยอะไรเนาะเราเหลือกับผู้บ่าวเรามาหากบบนี้นะผู้บ่าวค้ำกับผู้บ่าวช่องค้ำกับผู้บ่าวเน,นี่ยเดีวมันกลายกล่ผู้บ่าวเนาะคนเขาคือเงินก็พักอะไรเนาะพักเนี่ยหรือตัวนี้บอกพักกป้าเนาะเรือ่องตัวใหม่ คอยวือสิบเอ็ดนั่นคำกระเทาสองคำกระห้องว่าเทาเป็นไาสาวจริทีคือว่าฮือฮือฮือหือมาพอโตว่าถึกใจอยู่บ่ถึกใจบ่เริ่มบ่เขาบ่เขาจะไปปันได้บ่ มักเด็กน้อยมักผูเทาหมักผูเทาอายุหลายแฮงมักหาเงินไม่ใช่เ้งมักจหายังได้เ่าไม่ตเมียได้หาความอยวางนี้จะว่าจะใหาม้เจ้าพนุ่มได้หาห้ามกันเลย้ามเป็นไม่เง่ยบคนหาใช่โรากับพระคัดอีอยสอนคนห้าเจ้าสิตัดได้จักมา โอ้ยไปเซ็งก no like, well, yeah, anyway, right. okay. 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 ็ร้องกับเจ้าไปไปเบิ่งบ่เจ้าเป็นมาเจ้าเจ้าเฮาประจำต้เราตัดใบมือล้วเป็นแชนโตยากว่าน้อยคนมือเลยสองร้อยมัดมันตายประทาเลยออันมัดสิบสองบ่ยงสิบสามเนี่มั้เจ้าสีบัวเตะกระตอบ่โยมักมัมักเตะกตอเลยเดี๋ยวนีะ เต็งคักนาอยโตเนาะอ่าเต็งตัวหนาว่มาโตใหญ่เลยกูบุญไปไลยก็ตหน้อยคอยคิดโตแบะันึ่งคอยจะเตเบิ้งต่อยังจะลมทวัน่นี้เนาะเตะเนี่ยเตะต่อมมนบ่เออลมแกมันเป็นตัวจริงจก่อนจกจกบักเทาลมจกบักลมนอมแล้วเนาะมันลมจก่อนคอยจมมันแมบว่าไปตเลยแล้วเอาเครื่องตำเนี่โกั เล่าเป็นยังหมองน่วยเนาะจะปวดหัวบ่อยยังเคยอ่มต่ำแล้วนะอ๋อจีเป็นยังกับเบิ้งนี่แหละเบิ้งผู้สาวผู้บ่าวจีบกันนี่ก็ผู้บ่าวจีบกันจีจีกันจะเอาจริงหรือจะเอาเล่นเนาะเบิสาวจเอาจริงหรือจะเอาเล่นตาลรองมึงอ่าเนี่ยต่ำเนาะเล่าไปล้างเด้อคอยทีไปตามักแตงน่าเนี่ยผู้สาวชายให้ไปล้างผักเออได้ได้ตั้งร่างอ่ะนายตัวมือนีจะได้กินซีมือสาวกันทีกับตู้